สวัสดิการดี ค่าแรงดี
ปลอดภัยมีความสุข
สิ่งแวดล้อมดีไม่มีมลพิษ
บอกผู้จัดการนะ มันเสี่ยงไฟไหม้
บอกให้เขาไปสูบที่ซุ้มต้นไม้
รู้สิตรงพุ่มไม้โน่นไง
ตรงที่มีซุ้มที่ดูดบุหรี่ตรงที่มีต้นไม้เนี่ย
บริษัทริกิ การ์เม้นส์ ให้ความใส่ใจในการส่งเสริมสุขภาพของพนักงานทุกคน มุ่งเน้นป้องกันและควบคุมพฤติกรรมเสี่ยงสุขภาพ และส่งเสริมพฤติกรรมของพนักงาน ซึ่งจะนำไปสู่การส่งเสริมให้พนักงานมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขในการทำงาน และมุ่งเน้นในการสร้างบรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่ปลอดภัย ทั้งเรื่องควันบุหรี่มือสอง มือสาม โดยการกำหนดเขตสูบบุหรี่ที่ชัดเจน มีป้ายแสดงให้เห็นว่าเป็นพื้นที่สูบบุหรี่ จัดตั้งในพื้นที่ลับตา โดยปลูกต้นไม้คลุมพื้นที่ไว้ และต้นไม้ยังช่วยดูดซับสารมลพิษจากควันบุหรี่ ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพนักงานคนอื่นๆ มีการจัดสื่อรณรงค์เพื่อการลด ละ เลิก และผลกระทบจากพิษภัยของบุหรี่ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้แก่นักสูบ รวมถึงการปลูกพืชสมุนไพรช่วยเลิกบุหรี่ เช่น มะนาว ต้นโปร่งฟ้า มะขามป้อม ที่มีสรรพคุณในการช่วยเลิกบุหรี่ ใกล้ๆบริเวณพื้นที่สูบบุหรี่ มีบริการยาช่วยเลิก เช่น ยาชงหญ้าดอกขาว น้ำยาบ้วนปากลดบุหรี่ ให้กับนักสูบที่มีความสนใจที่จะเลิกบุหรี่ จัดอำนวยความสะดวกไว้ในพื้นที่เขตสูบบุหรี่
บริษัทจัดพื้นที่ไว้ให้ดี ไม่รบกวนคนอื่น ผมก็พยายามจะเลิกนะครับ
สุขภาพดี บรรยากาศดีปลอดควันบุหรี่
สุขภาพดี สิ่งแวดล้อมดี ปลอดควันบุหรี่